บอกแล้วนะครับเป็นไงนะครับคีโรนานะครับเมื่อวานนี้ใสไหมครับเล่นนอกบ้านครับชนะทีมจากดิวิชั่น3นะครับไปที่5-2ครับ คิดว่าจะไม่ยิงแล้วนะครับก็มายิงรัวๆช่วงท้ายเกมครับ3เม็ดรวดนะครับก็ตกไปที่ 5-2 นะครับเบาๆนะครับต่อลูกครึ่งนะครับยิงกินตั้งแต่ 4-2 แล้วนะครับ 5-2 นี่ก็ถือว่าเป็นตัวแถมนะครับอีกลูกหนึ่งเนาะอ่ะใครที่อยากจะได้แนวทางนะครับตัวอื่นนะครับอย่างนี้นะครับอยากจะเข้าชมรมฟุตบอลของเรานะครับก็มาได้ที่ทางด้านแอปเขียวครับ CHA 73 ตัวครับมี at sign หน้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันเลยนะครับผมวันนี้ครับ1คู่1สนามครับ1ตัวเน้นๆครับคัดสรรให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับวันนี้ผมขอหยิบยกไปสำหรับฟุตบอลรายการฮอลแลนด์ดิวิชั่น2เลยนะครับเวลานะครับตี 2เป็นทางด้านทีมนะครับ NAC เบนด้านะครับเล่นในบ้านครับพบทางด้าน FC ออสนะครับมาดูผลงานทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่าครับนัดล่าสุดนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านเบนด้านะครับเอาชนะทางด้านทีมอย่างยอง PSV นะครับ5-0เลยทีเดียวครับชนะทีมเยาวชนของ PSV ไฮโอเฟนเนาะส่วนทางด้าน FC ออสนะครับแพ้ให้กับทางด้าน The Graf Cup นะครับไปที่0-1ครับแพ้ในบ้านเลยทีเดียวนะครับ Head to Head นะครับที่เคยเจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เป็นทางด้านนะครับ SC ออสนะครับแพ้ให้กับทางด้าน FC เบนด้าครับไปที่1-2ครับเดี๋ยวมาดูความพร้อมทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่าครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้าน NAC เบนด้านะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะ full team นะครับไม่มีปัญหานะครับเรื่องนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนอะไรเลยครับก็วันนี้นะครับกำลังหลักก็จะมีทางด้านไม่ว่าจะเป็นแนวรุกอย่างด้านลอยคุยพอตนะครับชิคเก้นเฮาเก้นนะครับรวมถึงทางด้านแมทธิวกาบัตนะครับเป็นตัวนะครับจบสกอร์ในแดนบนนะครับส่วนทางด้าน FC ออสนะครับผู้มาเยอะนะครับค่อนข้างที่จะ full team เช่นเดียวกันครับไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บอะไรให้กวนใจนะครับโดยแกนหลักนี่ก็จะเป็นทางด้านเดลาโนดาลานครับรวมถึงทางด้านยูเลียนคุยพอตนะครับและก็อีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับกุญแจหลักนะครับในแดนกลางก็จะเป็นทางด้านโจนาธานมันดอร์นะครับกับวันนี้ครับเลทกำแพงครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านเบนด้าครับที่เปิดออกมานะครับลูกควบลูกครึ่งเลยทีเดียวครับหรือว่าเลท 1.25 นั่นเองนะครับฟันธงครับวันนี้ให้ต่อทางด้านเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับเจ้าถิ่นครับอยู่ในช่วงกำลังขาขึ้นเลยทีเดียวนะครับพวกเขานี่รั้งอันดับ 7 ของตารางของฮอลแลนด์ดิวิชั่น2นี่ไม่เบานะครับซึ่งมาเจอกับทางด้านทีมเยือนนะครับที่ฟอร์มไม่ค่อยจะดีนักนะครับหลุดนะครับวงโคจรของโลกครับไปอยู่ที่อันดับที่ 20 นะครับ กับวันนี้ครับ1เม็ดนี่ในบ้านผมว่ามีแน่นอนครับน่าจะยิงเกิน2ลูกได้ไม่ยากนะครับกับค่ำคืนนี้เลยนะครับแต้มในบ้านใสเจ๋วแน่นอนนะครับไปลุ้นเม็ด2กันได้เลยครับกับทางด้านเบนด้านะครับส่วนแนวทางนะครับตัวอื่นครับที่อยากจะติดตามผมนะครับเมื่อวานนี้สเต็ปพลาดแค่ตัวเดียวจริงครับเมื่อวานนี้ตัวหน้าช่องเนาะให้3ตัวนะครับมา2เนาะแล้วก็พลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะน่าเสียดายนะครับพลาดบอลโปแลนด์ไปใครที่อยากจะแก้ไข ใครที่อยากจะได้แนวทางบอลสเต็ปบอลชุดอย่างนี้เนาะก็ไปติดตามผมทางด้านชมรมได้นะครับ ก็มาที่ทางด้านแอปเขียวแล้วกันนะครับ CHA 73 ตัวนะครับ หรือว่าจะมาที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้านะครับ จากกันไปวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ก็ให้กำลังใจด้วยนะครับ กับการทำคลิปนะครับ ทัศนะดีๆ อย่างนี้ตลอดไปนะครับ วันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหวัดนะครับ ก็ ไม่ค่อยสบายนะครับ ขอให้ท่านโชคดีมีชัยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับผมขอบคุณครับ